ประกาศผลแล้วจ้า 25 แหล่งท่องเที่ยวจาก 77 จังหวัดที่น่าสนใจ ผ่านการคัดเลือกโดยเสียงโหวตของชาวไทย และคณะกรรมการในโครงการ Unseen New Chapters ปักหมุดมุมใหม่ เปิดไทยมุมต่างของททท เปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ซ่อนตัวอยู่ใน 77 จังหวัดของประเทศไทย เตรียมพร้อมสู่สายตาคนทั้งประเทศและทั่วโลก ผ่านเสียงเพราะๆที่ททท ได้จัดทำเป็น location ในการถ่าย Music Vacation Video ซึ่งนำมาใช้ประชาสัมพันธ์ในการท่องเที่ยวแคมเปญ Unseen Live Music Video จากศิลปินดังมากมายเช่น ETC Indigo Season 5 เอิร์ธภัทรวี อิงค์วรันธรและเบลวริศลาให้ติดตามกันค่ะสำหรับจังหวัดน่าท่องเที่ยวที่ผ่านการคัดเลือกมีทั้งหมด 25 จังหวัดจาก 77 จังหวัด จากการโหวตโดยประชาชนชาวไทย 20 แหล่งท่องเที่ยว และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก 5 แหล่งท่องเที่ยว มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ มหัศจรรย์น้ำตกหมอกเมืองไทย น้ำตกตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ความศรีวิไลแห่งปากน้ำโพภาสาร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นมัสการพระใหญ่ลมหายใจแห่งไดบุสึ วัดพระธาตุดอยพระชาน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ตระการตาแห่งสีสันมหัศจรรย์ทะเลโคม วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ถ้ำในถ้ำพุทธสถานถ้ำเชตวัน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ภาคกลาง ธรรมะแกลเลอรี่ คอมมูนิตี้กลางหุบเขา หอมนสิการ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ผจญภัยในถ้ำโบ สำรวจถ้ำแห่งเขาอีบิดถ้ำโบ บ้านคีรีวงศ์อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ฝ่าอุโมงค์สามมิติ พิชิตป่าล้อมเมือง อุโมงค์สามมิติ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี Unseen ภูผาแรด มุมลับสุดอาร์ตแห่งราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มหาเจดีย์แห่งรัชสมัย ความภาคภูมิใจแห่งบางสะพาน วัดทางสาย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภาคอีสาน ท่องอาณาจักรสวนหินล้านปีมอหินขาว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ พิสูจน์ความฟิตพิชิตทะเลหมอกณนวอุทยานภูบ่อบิด อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ชมวิวบนยอดผาณผืนป่าบ้านพญากูปรี ผาพญากูปรี อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษสัมผัสเสน่ห์เหนือกาลเวลา ณ ชุมชนบ้านปรางนคร อาณาจักรย่าโม อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา มหาศรัทธามหาอุโบสถตะเคียนทอง วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ภาคตะวันออก Unseen แห่งเกาะรัก ที่สีชังเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี เส้นทางท่องวังพญานาควัดมณีวงศ์อำเภอเมืองนครนายก เก็บแสงสุดท้ายที่ปลายสะพานแก้ว จุดชมพระอาทิตย์ตกเมืองแปดริ้ว วัดหงทอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา Unseen ถ้ำในถ้ำ สำรวจความลึกลับ แห่งหุบเขาพญานาค วัดถ้ำเขาประทุม อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ผจญภัยเมืองบาดาล พิสูจน์ตำนานพญานาคแห่งถ้ำน้ำเขาศิวะ อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ภาคใต้ ท่องอุทยานถ้ำลอยฟ้าพลังศรัทธาแห่งเขานาในหลวง อุทยานธรรมเขานาในหลวง อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ย้อนเวลาหาความสงบสุขเที่ยวเกาะหลงยุคแห่งอันดามัน หมู่เกาะกำอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง พลังศรัทธาใต้สมุทรรอยพระพุทธบาทแห่งอันดามัน รอยพระพุทธบาทในทะเลสำนักสงฆ์เกาะแก้วพิสดารอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มหัศจรรย์แห่งชั้นหินงามศิลป์ถิ่นเมืองคอน หินพับผ้าอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ผจญภัยในตะรุเตาตามหาเงาราชาโจรสลัดเมืองไทย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ททท.คาดว่าแคมเปญนี้จะเพิ่มอัตราการเข้าพัก กระจายรายได้สู่รากฐาน และเพิ่มสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวท้องถิ่นและท่องเที่ยวชุมชน ที่ช่วยผลักดันเป้าหมายรายได้หวังให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย 2566 ถึงเป้าหมายที่ 880,000 แสนล้านบาท ติดตามกิจกรรม Unseen New Chapter Live Season ทั้ง 5 บทเพลง 5 ภาค จาก 5 ศิลปิน ได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของททท.